สำหรับตัวเองอะ
เป็นว่า AV output มันเขียนว่า AV output
พี่เพิ่งจะหาย
เนี่ยช่องที่มันได้เนี่ย
บอกแม่เลยแม่บอกเขาให้ไปกินยาธาตุ
หึ
เออ
เออ
อ๋อไปแล้ว
โอเคสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการต่อกล้อง Canon EOS 650D เป็นไลฟ์สดครับโดยใช้พอร์ต Micro USB นะครับต่อเข้ากับตัว USB ธรรมดานะครับโดยใช้
เขาไม่รับ
โปรแกรม
โอเคครับโอเคครับ
OBS ในการใช้งานนะครับแต่ว่า เรามีเทคนิคคือเราต้องลงตัว
ไม่แล้ววันนี้ไปโรงเรียนไหมเนี่ย
driver นะครับ EOS Web Canon นะครับโหลดมาจากเว็บไซต์
อ๋อหมายถึงเรียนปรับพื้นเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็สามารถใช้งานได้นะครับ
อ๋อ
ไลฟ์สดได้เลย
ไปปฐมนิเทศ
นะครับ
มาถึงไหนแล้วคะถึงไหนแล้ว
แบบนี้นะครับ
มีฟ้าเขาตามไปว่าถึงไหนแล้วอยู่หน้าโรงงานเขาบอก
อืม
โอเค
ดับอ่ะ
ไม่กดชัตเตอร์ไง
ต้องไปรอเหมือนเดิม
ก็ประมาณนี้นะครับผม
เออประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกเพราะว่ามาจะถึงแล้ว อ๋อเรียนปรับพื้นฐานอะไรเสร็จแล้ว วันที่9ไปปฐมนิเทศ
มีระบบ auto focus ด้วยนะเดี๋ยวผมใช้มือนะ
16เปิดเทอมเหรอ
13
13อ๋อ
เห็นไหม auto focus
สรุปคือ
นุ่มนวล
ที่นอนนะ
จริงดิ
ว่าทำไมกลิ่นมันยังอยู่วะเพลที่นอนเปล่าไม่
นะครับ
ไม่รู้ดิหาแบบโอ้โห แล้วกู
ต้องใช้เวลานิดนึง
เข้าเมื่อกี้โอ้
ไอตัว auto
อ้วกอ่ะ
นี่ถ้าไลฟ์สดเนี่ยมันต้องเอาออกเปล่าวะ
เออใช่เพราะว่าต้องให้มันเป็นภาพนั่นเลย
ให้ลูกกินยากินอะไรไหมเนี่ย
ต้อง set auto ไม่ต้อง set auto focus
คือไม่ต้อง auto อ่ะเพราะว่ามัน
ใช่
แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อ
แล้ววันนี้ใช้อยู่ไหม
ไม่หยุด
ถ้า auto มันก็จะ เซตตรงไหนไม่รู้
คนอื่นเนี่ยเบลอร์เลยนะมันจะจับคน
ใช่
ให้เขาจิบเกลือแร่ไปก่อน
สามารถปรับมิลลิเมตรได้ตรงนี้ ถ้าไม่ auto focus ก็กดตรงนี้
ปูผ้านอนแล้วปู
นี่ปุ่มนี้เห็นไหม ตรงเนี้ยจะไม่ auto focus เป็น manual ตรงเนี้ยปิดเลย
ปิดทางไหน
นั่นแหละหันไปทางนั้น
กลิ่นยังติดจมูกเลยนะ
นี่เห็นไหม
อ๋อ
คนท้องเสีย
โอเคลองดู
เสียแบบ
ครับจะปิดตรงนี้ดู เห็นไหม
แต่นี่น่าจะหา
นะ
หายาให้ลูกแล้วนี่
ปิดที่เลน
มันไม่ได้ไปซื้อในยาธาตุมีแต่
นะ
แดงน้ำขาวไม่มี
นี่เข้าใจไหมว่าอากาศ
นี่เบอร์นะ เห็นไหม fix ไว้แล้ว
อืม
ก็มีแต่เกลือแร่
นี่โอเคไหม
กินน้ำเยอะ
เออ
มีเกลือแร่อยู่ที่หมอเคยให้
ก็วิธีการเซ็ตก็ประมาณนี้นะ
เราไม่ได้ไปซื้ออะไร
ตัวนี้เป็นตัวกล้องนี้เอาตัวกล้องเนี่ยตัวกล้องนี้เป็นมือสองที่ผมซื้อมาครับในราคา 3,000 บาทนะ
3,500
3,500ครับ กล้อง 3,500 สามารถไลฟ์สดได้นะครับ ก็น่าเล่นนะครับ น่าเล่นเอามาเป็นไลฟ์สด ภาพคมชัดในระดับ Full HD นะครับก็ขึ้นอยู่การเซตเนาะ
เดี๋ยวต้องลองดู
เห็นไหมตรงลงสายนี้ใช้ได้
เพราะว่ายังไม่อะไร
เออโอเค เยี่ยมครับผม